แนะนำตัวเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับภูมิครับผม
วันนี้จะมา challenge ของตัวเองว่าทำเอสเปรสโซ่ได้เร็วที่สุดกี่วินาทีเพื่อนๆจับเวลาให้หน่อยได้ไหมครับผมมาพร้อมกันเลย
ใช่ ใช่
ไม่ต้องกดดันครับคนเองหมดเลยอ่ะลองดูนะครับผมนี่คุณพ่อก็มาเอง
และรสชาติไม่รู้
ห้ามพลาดห้ามพลาดกด3ไปก้าธรรมดาให้คุณดูหน่อย นิ่งๆมีการ challenge กันอยู่ท่านิ่งสุด
โอเค
กดได้ดีสุดได้รางวัลไปเลยมีสปอนเซอร์มาวันนี้
ต้องท่านี้ใช่ไหม
ได้
ขอลองซ้อมมือที
ตอนนี้นะ พร้อมนะยังจับเวลาพร้อมกันนะ บอกพร้อมแล้วก็ไปนะเอายัง พร้อมแล้วบอก เอายังอ่ะ
เอามาแตะแล้วไปนะหนึ่งสองสามปั๊บ
ไปเลย ไปครับผมเอาละครับน้องภูมิแล้วครับผมนี่ กูช่วยได้เท่านี้ก็คือวางของให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว กี่วิแล้วตอนนี้ มาแล้ว ดูกันครับผมดูซิการทำเอสเปรสโซ่จะได้ เวลากี่วินาทีนะครับผม เพิ่งกดไปรอบ2เองดูซิว่าเรียนปุ๊บแล้วมันจะทำให้เร็วขึ้นไหม ตอนนี้คือเอาไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
อ้ายล่วงหมดแล้ว วางไว้
ก่อน
มา
รอไปรอไป บอกไว้ก่อนว่าเอสเปรสโซ่ช้าหรือเร็วอยู่ที่อุปกรณ์ด้วย ตัวนี้เราใช้ single dose เพราะฉะนั้นทำจะช้าหน่อยอย่างน้อยก็ 30 วิไปแล้วที่ผ่านไปกับการบดแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ on demand ก็อาจจะเหลือแค่ 6 หรือ 8 วิเท่านั้นเองนะครับ แต่นี่แนวงานเนี้ยบจัดไป ผ่านไปกี่วิแล้ว
1 นาที
1 นาทีแล้วเอาแค่นี้เอาได้เอาดูการ
เอ๊ะ 20
tamp ดูการ tamp เข้ามาตัวใกล้ๆนี้ดูการ tamp เร็ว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 เข้ามาเร็วๆเลยนี่ดูเขาทำเร็ว เร็ว ส่งกล้องมาเอามาตรงนี้ นี่ ต้องตื่นเต้นคนอะไรทั้งนั้น
ใช้ไหนครับ
นี่อย่าลืมเอาออกมาด้วยเคาะด้วยเคาะด้วยเร็วเอาไปเลย
ไม่ต้องรีบโอเค
โอ้ไม่ต้องรีบเหรอเอาชิวๆเอาพอ
เราเน้น
เนียบ
เนียบ
ช้าแต่ชัวร์
เน้นได้กิน กลัวทำเสร็จแล้วอดกิน
อ๋อ
อ่า
อุ้ยเนียบกิฟอ้าวโอเคโอ้สวยไม่ต้องทำเลยครูไม่ช่วยดีกว่าลืมไป อ้าวมีรองคอแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้น นะฮะ นี่ตัวสูงได้เปรียบไป เอา วางช็อตได้เลยเอาเข้ามาดูช็อตได้เลยมาดู เดี๋ยวกูกดให้เอาใส่น้ำไปเลย โอ้ เรารีบไปไหนเราเรียกแข่งความเร็วไม่ได้แข่งเลย
สรุปรสชาติไม่ผ่านพอเร็วจัด
เอาไป ดูการกดครับผมเอาเข้ามาดูใต้ช็อตเลยดูซิว่าช็อตเป็นอย่างไร
3ไป5เนาะ
3ไป5ไม่ใช่เอา3ไป9เลยครับผมสวยงามลงไหม
โอ
โอ้ยอัญมณี
้
พอตัวสูงปุ๊บไม่ต้องยกไหล่เลยอะ
อืม
ไม่มันช่วงพีมันกดง่าย มันไม่แรงมาก นะฮะ
ของเรานี่ยกตั้งแต่แรก
ใช่
สวยงามไป โอ้โหตัวสูงนะทำอะไรก็ได้นิ่งกิฟครับผม เรามาดูท่าฝั่งนี้เสือดูท่าฝั่งนี้ นี่ดูท่าเขาก่อนดูจากระยะไกลเร็วเสื้อ สวยมากอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะดีแล้ว ได้ดีแล้วอย่าตกอย่าตก
นี่เขาออกมาจากทีวีเลยครับเนี่ย
มันต้องใช้สมาธิมากเลย่
ใช
เพราะไหนจะแรงดันไหนจะ
80นะ80
EML อีก
พอโอ้โหแล้วก็บอกท่านผู้ชมว่าเป็นเวลา
แดก
แดกซ่าโอ้ยเรียบร้อย
หมุนหาอยู่
ละเอียดนิดนึงใช่ละเอียดไปละเอียดไปแต่ว่ากดได้นิ่งมากอันดับหนึ่งอยู่แล้วมา เนี่ยนี่แหละที่ครูบอกว่าพอช่วงเย็นแล้วอ่ะมันชื้น เบอร์บดก็ต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะใช้เบอร์เดิมไม่ได้ตอนนี้เราใช้รอบผม1,400นะ จากที่เราเป็น12ครึ่งเนี่ยตอนนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น19แล้ว ไม่เป็นสักก้อนดีเท่าดี10 16 17 18 19 19ถูกแล้วครับผม
ประมาณ3 นาทีฝ่า
3 นาทีฝ่า นั่นแหละถ้าเราสมมติว่าเราตัดไอ้ตัวนี้ไปได้ทำให้มันเร็วขึ้นก็ on demand ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เกือบ3 นาทีเลยเหรอ
ได้หน่อยเพราะว่าเป็นบอกว่าลูกค้าเยอะ
ถึงเหรอ และบอกท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
ใช่ ขอบคุณมากครับผมมาคนต่อไป มาเพื่อนหน่อย